ตอนนี้ก็จะมาถึงขั้นตอนการติดตั้ง Android Studio นะครับ ก็ search คำว่า Android Studio Download นะครับ ก็จะเจอเว็บ developer android dot com โดยในเบื้องต้นถ้าในเครื่องยังไม่มี Java เอส ดี เค นะครับ ก็ให้ไป search และติดตั้งก่อน search Java เจ ดี เค นะครับ ก็จะเป็นเข้าไปในเว็บ oracle dot com แล้วก็เลือกตรง เจ ดี เค Download นะครับ เสร็จแล้วก็ไปติดตั้งที่แมทกับเครื่องเรา ก็อาจจะเป็นถ้าเป็นในเครื่องผมก็จะเป็น Windows นะครับ ตอนนี้จะเป็นเวอร์ชัน สิบห้าจุดหนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ ก็ดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากเราติดตั้งตัวนี้แล้วนะครับ ก็ไป search คำว่า Android Studio Download นะครับ ก็จะเป็นในเว็บของ developer android dot com เข้าไปดูนะครับ ในเว็บ developer android dot com ที่เป็น Studio จากนั้นก็ดาวน์โหลด Android Studio นะครับ เวอร์ชันปัจจุบันเป็น สี่จุดหนึ่งจุดหนึ่ง ขนาดไฟล์ แปดร้อยเก้าสิบหก เมก เราก็คลิกดาวน์โหลดนะครับ ติดตั้ง Android Studio นะครับ จากนั้นก็เริ่มทำการติดตั้งนะครับ พื้นที่ที่ต้องการก็ประมาณ สองจุดเจ็ด จิก เลือกผ่าน จากนั้นก็ทำการติดตั้งนะครับ ก็เริ่มต้นใช้งานนะครับ เมื่อเปิดขึ้นมาเสร็จหน้าแรกก็จะมี Android Studio ขึ้นมา ตอนนี้เป็นเวอร์ชัน สี่จุดหนึ่งหนึ่ง ก่อนเริ่มสามารถไป config เอส ดี เค Manager หรือส่วนต่างๆจากเมนูนี้ ใน เอส ดี เค Manager จะใช้สำหรับเรา install Android เวอร์ชันเก่าๆ อย่างเช่น Marshmallow หก ที่เป็น Android หก เพราะว่าเครื่อง รุ่นเก่าๆ อาจจะไม่ support เพราะฉะนั้นเวลาเราทำแอปพลิเคชันที่รองรับ รุ่นเก่าๆได้นะครับ ก็จะทำให้ทำให้ จำนวนของ device หรือ โทรศัพท์ที่สามารถเปิดแอปเราได้มีจำนวนเยอะขึ้น เพราะบางบางคนก็ยังไม่ได้เปลี่ยนรุ่น เวลาเราติดตั้ง อย่างเช่นรุ่น เวอร์ชันหก นะครับ ก็จะต้องมีส่วนสำคัญก็คือ Google เอ พี ไอ Android เอส ดี เค และในส่วนของ Google เอ พี ไอ Image นะครับ ตรงนี้ก็ต้องติดตั้งด้วย เมื่อเราติดตั้ง ก็กด Apply ก็จะใช้เวลา สักครู่นะครับ ในการ install ตอนนี้ถ้าเป็น image file ของ Marshmallow นี่ประมาณ หกร้อย สามสิบหก เมก เมื่อ install เสร็จนะครับ ก็คลิก finish ก็กดโอเคนะครับ เวลาเราจะทำโปรเจกต์ใหม่นะครับ ก็คือ ให้ไปดู config อีกนิดนึงนะครับ ในส่วนของ setting ให้ไปดูว่า ตรง path นะครับ ตรง system setting ว่าเรา default directory ไว้ที่ไหน เพื่อเราจะได้ ไปดูนะครับ ไป open ที่หลัง ก็โอเคนะครับ เวลาเราสร้างโปรเจกต์ใหม่นะครับ ในการเลือกโปรเจกต์ใหม่ ขึ้นมาก็สามารถเลือกได้ หลายแบบ ก็จะเป็น Basic Activity มีแบบ Button หรือเป็นแบบ Empty ก็จะเป็น มี AdMob Google Map นะครับ มีให้เลือกหลายแบบ หรือจะเป็น Native C ในเบื้องต้นนี้เราจะใช้ Basic Activity ก่อนนะครับ ส่วนอุปกรณ์อื่นๆ อย่างเช่น Wear iOS Android ที วี Automotive หรือ Android Thing เนี่ย อันนี้ยังยังไม่ อธิบายก่อนนะครับ ในเบื้องต้นก็ให้ใช้ Basic Activity ก่อน กด Next แล้วก็ตั้งชื่อแอปพลิเคชัน อันนี้ก็จะเป็น Hello Hello Tech นะครับ ก็เลือก Save Location ก็เป็นแอปนะครับ หรือโฟลเดอร์ที่เราสร้าง ตรงนี้นะครับ เอส ดี เค ที่เราติดตั้งไว้แล้ว ก็คือ เราสามารถเซตว่า minimum นี้เวอร์ชันไหนนะครับ ตรงนี้เราติดตั้งไว้เป็นเวอร์ชันหก Android ที่เป็นเวอร์ชันหก ตั้งแต่เวอร์ชันหก ขึ้นไปสามารถดูแอปเราได้นะครับ ก็กด finish เบลก่อนนะครับ แอป แล้วก็เราก็สร้าง new สร้าง new folder ไว้นะครับ จะได้จำได้ โอเค finish ก็จะใช้เวลาโหลดสักครู่ เมื่อโหลดเสร็จนะครับ ก็จะมาดูในส่วนขององค์ประกอบต่างๆ ในส่วนของ Main Activity จะอยู่ตรงนี้นะครับ ที่เป็นโฟลเดอร์ต่างๆ เราเข้ามาดูใน List แล้วก็ Layout นะครับ ก็จะมีด้วยด้วยกัน สอง อันที่สำคัญก็คือจะมี Content กับ Activity นะครับ เราไปเลือกดูที่ Content Main Content Main ก็จะเป็นประกอบไปด้วย ในส่วนที่เป็นส่วนของ Design นะครับ กับโค้ดจะเป็น เอ็ก เอ็ม แอล ไฟล์ หรือเราจะสามารถดูด้วยกันได้ เลือกเป็น Design นะครับ อันนี้ก็คือสามารถปิดได้ ยืดหดขยายได้เพื่อให้มันมีขนาดใหญ่ขึ้น หรือจะซูมนะครับ ซูมเข้าซูมออก ตรงนี้เนี่ยเป็นส่วนในของของ Layout ทีนี้เมื่อเมื่อเราต้องการจะแสดงผลแอปของเรา เราจะต้องไปกำหนดที่ตัว เอ วี ดี Manager นะครับ เอ วี ดี Manager เนี่ยก็จะเป็นในการที่เราจะ add device หรือ add โทรศัพท์ เราเลือกเป็นโทรศัพท์หรือตามแอปที่เราจะสร้าง เมื่อกี้เราสร้างแอปเป็นโทรศัพท์ เราก็สามารถเพิ่ม device ได้นะครับ ก็อาจจะเป็น สาม เอ็กซ์ แอล นะครับ แล้วก็ตัว เอส ดี เค นะครับ ก็จะเป็นเวอร์ชันที่เราโหลดมานะครับ ก็มีเวอร์ชันแปด แล้วก็กด finish ตั้งชื่อตาม default เลยแล้วกันนะครับ ตอนนี้เราก็จะมี device สอง อันที่สามารถแสดงผลได้ อันเดิมก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ก็จะเป็นคล้ายๆโทรศัพท์จำลองขึ้นมาเพื่อแสดงผลแอปที่เราเขียนนะครับ ก็เป็นอันติดตั้งเรียบร้อย โดยในแอปแรกนะครับ ก็จะเป็น Hello First Fragment นะครับ เวลาเราจะต้องการจะดูผลก็กด play นะครับ การแสดงผลก็จะเหมือนกับหน้า Layout ที่เราออกแบบไว้นะครับ ก็เป็นอันว่าสามารถแสดงผลได้นะครับ ซึ่งเราสามารถเมื่อเราต้องการจะหยุดการแสดงผลก็กดแค่กด stop ตรงนี้นะครับ ปุ่มสีแดงๆ ก็จะหยุดการแสดงผล โดยในส่วนของ Layout นี้เราสามารถออกแบบได้นะครับ ก็จะมีนะครับ Fragment Fragment First นะครับ ก็จะมี Hello World นะครับ ตัวตัวตัวนี้จะเป็น text นะครับ เราสามารถกดคลิก แล้วก็ไปเปลี่ยน attribute มันได้นะครับ นะครับ กดคลิกปุ๊บ เราก็มาดูในส่วนของ Layout นะครับ Layout ก็จะมี text ที่จะโชว์นะครับ แล้วก็สมมติว่าเราใส่เป็นคำอื่นนะครับ ใส่เป็น text ไปนะครับ ก็เป็น Hello World ส่วนฟอนต์สามารถเซตให้ฟอนต์ขนาดใหญ่ได้ก็จะเป็น สามสิบ ก็จะเต็มหน่อยนะครับ หรือจะเซตสีเป็นสีฟ้า ไม่ได้ดังนี้เราก็คลิกแสดงผลอีกทีนะครับ ก็มาดูนะครับตรงนี้นะครับ มันก็จะเปลี่ยนตามที่เราออกแบบไว้ ส่วนถ้าเราจะเพิ่มในการออกแบบ สมมติว่าในคอนเทนต์นี้ครับ เราจะเพิ่มปุ่มนะครับ เราก็แค่ลากตรงนี้นะครับ ไปในหน้า Layout นะครับ เมื่อเราสร้างปุ่มขึ้นมาเนี่ย เราจำเป็นจะต้องหาจุดยึดให้มันนะครับ มันก็จะมีปุ่มอยู่ด้วยกันวงกลมด้วยสี่ สี่ สี่ด้านนะครับ เราก็ลากไปยึดด้านบนนะครับ ยึดด้านซ้าย แล้วก็ยึดด้านขวานะครับ ด้านล่างด้วยนะครับ เสร็จแล้วเราค่อยไปจัด location มันนะครับ ตัวนี้เราก็จะได้ปุ่มมาหนึ่งปุ่ม ในปุ่มนี้ เราก็สามารถสร้างใส่ข้อความได้นะครับ อาจจะเป็นคำว่าคลิกนะครับ ตรงนี้เสร็จแล้วเราก็จะไปลองแสดงผลดูนะครับ นะครับ ก็จะเป็นเพิ่มปุ่มขึ้นมาใน Layout ของเรานะครับ ตรงนี้ก็แสดงว่าเครื่องเรานะครับ พร้อมแล้วในการเขียนโปรแกรม